โจวีน่าในวันที่เห็นเนี่ยมันเคยตกต่ำมาก่อนแกไม่เคยบอกใครเลยพี่วู้ดดี้นี่รายการแรกเราก็คิดว่าเงินแก้ปัญหาได้เราดูคนไม่ออกเพราะเราไม่มีความรู้ไม่ว่าเราจะรับสมัครพนักงานคนไหนเข้ามาอยู่ไม่ถึงห้าวันออกธุรกิจเนี่ยมันพลาดแล้วพลาดเลยมันไม่สามารถแบบแกขอเริ่มใหม่ได้ปะไม่ได้ชีวิตคนก็คือชีวิตคน
อืม พี่กำลังฟังเรื่องราวของบุคคลที่เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใครเลยนะอะไรวะทำไมมันต้องเจออีกแล้ววะใครที่ดูคลิปนี้อยู่ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจจากทุกคนหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาพวกเรามีคลิปใหม่ๆขึ้นมาทุกคนจะได้รับรู้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนกดเลยครับกดสิกดนะกดยังอ่ะกดหน่อย please กดนะครับอะไรคือสิ่งที่รู้สึกว่าหนักที่สุดในชีวิตแก้มกี้
ที่คิดว่าไม่ควรเจอเลยก็คือมารู้ว่าแม่เป็นหนี้หกล้านบาทไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยแล้วมารู้ว่าจะต้องใช้หนี้ให้แม่หกล้านบาทในระยะเวลาที่มันมีเวลาจำกัดอะค่ะ
จำกัดนี่คือยังไงฮะ
คือบ้านก็จะโดนยึดต่อเดือนแม่แม่เงินเดือนติดลบอีกแม่ก็เป็นข้าราชการถ้าบ้านโดนยึดถ้าแม่โดนฟ้องล้มละลายแม่ต้องออกข้าราชการคือตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันหาทางออกไม่ได้อะ
นี่คือเกิดขึ้นนานเนี่ย
เกิดตอนแก้มเรียนจบค่ะแต่ว่าที่เพิ่งปลดหนี้ให้แม่ไปประมาณ สามสี่ ปี
ก็คือสุดท้ายก็ปลดให้แล้ว
ปลดตอนนี้ปลดให้แล้ว
แต่ตอนที่ยังปลดไม่ได้ตอนนั้นไม่น่าจะมีรายรับเท่าไหร่เลยปะ
ตอนนั้นไม่มีด้วยด้วยซ้ำคือแก้มเป็นแค่เด็กวัยรุ่นคนนึงเรียนหนังสือใช้ชีวิตปกติอยู่เลยค่ะ
รู้ได้ยังไงว่าแม่เป็นหนี้หกล้าน
มันเริ่มจากที่ว่าพอเรียนจบเนี่ยแก้มกลับมาอยู่บ้านเต็มตัวก็จะเริ่มรู้แล้วอ้าวแม่พ่อไม่กลับบ้านเลยหรออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนปิดอะไรเราอยู่พอเราเริ่มรู้สึกว่าแบบแปลกๆแล้วเราก็เลยเริ่มถามแม่ว่าเล่ามาซิเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยตอนแรกแม่ก็บอกแค่ว่าเออจริงๆตอนนี้พ่อกับแม่หย่ากันแล้วนะแล้วก็แบบจริงหรออะไรเงี้ยคือจริงๆเขาดูโอเคเขาดูเขาดูรักเราทั้งคู่ตอนเรากลับบ้านเสาร์อาทิตย์เขาปกติจริงๆนะคะแต่แบบหย่ามาสักพักแล้วอะ
เขาหย่าก่อน
หย่าก่อนเราให้เรารู้
แล้วแล้วก็บอกทีหลัง
ใช่ใช่ใช่เขาปิด
สิ่งที่เสียใจคือ
หลอกเราทำไม
แล้วถามเขาไหม
ถามเขาบอกว่าแบบเขาไม่อยากให้เราเครียดเราก็รู้แล้วพอเหมือนพออยู่กับแม่ไปเรื่อยๆเราก็เริ่มรู้ว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่ความรักแหละมันเรื่องคือเรื่องน่าจะเป็นเรื่องเงินแหละแก้มอะเริ่มรู้จากที่ว่าแม่เนี่ยเริ่มมีคนมาด้อมๆมองๆบ้านเขามาบ่อยมาทุกอาทิตย์อย่างนี้ดีกว่าแม่ก็จะบอกว่าเป็นเพื่อนบ้านไม่มีอะไรปิดประตูลูกอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดอะไรอะค่ะพี่วู้ดดี้จนมีครั้งหนึ่งเขาโทรมาหาเราเลยตอนนั้นเรายังใช้ชีวิตปกติอยู่เขาบอกว่าแก้มแบบแม่มีเรื่องจะคุยด้วยอะไรเงี้ยพอดีว่ามีคนในเครื่องแบบมาตามแม่ที่โรงเรียนแล้วแม่ไม่มีเงินจ่ายเขาคือแม่มีหนี้นอกระบบตอนนั้นเป็นคุยผ่านทางโทรศัพท์พี่วู้ดดี้แก้มั่นแก้มั่นใจว่าแม่คงลำบากใจจริงๆแล้วอะถึงมาพูดกับเราตอนนั้นเราช็อกแล้วก็โกรธแม่ตอนนั้นแบบเฮ้ยทำไมแม่แก้ปัญหาแบบนี้แม่ไม่มีเงินตั้งแต่เมื่อไหร่งั้นเอาอย่างนี้ก่อนนะอันดับแรกอะตรงเนี้ยที่จะให้เขากลับไปเนี่ยต้องจ่ายเท่าไหร่ก่อน
อืม อืม
เนี่ยให้คนนั้นคนในเครื่องแบบกลับอะไรเงี้ยแม่บอกสองแสน อันนั้นคือครั้งแรกที่รู้ว่าแม่เป็นหนี้สุดๆแล้วสำหรับตอนนั้นสองแสนเยอะพี่วูดดี้
แล้วถามแม่ไหมว่าเอาเงินไปใช้กับอะไร
คือเขาก็เล่าให้เราฟังว่าก็ใช้กับพวกลูกนี่แหละแม่กู้มาตลอดแก้มแม่เป็นคุณครูแม่เป็นรองผอ.แล้วราชการพี่วูดดี้เขามีให้กู้เท่าไหร่แม่เต็มอัตราเต็ม limit ที่เขามีให้กู้อะถึงเงินเดือนติดลบอะแม่ก็กู้คนมันไม่มีเงินจะกินอะมันไม่มีหนทางอะเขาก็เลยเป็นนอกระบบ
อืม
คือพี่เข้าใจคำว่าหมุนเงินจนตัวเป็นเกลียวไหมแล้ววันนั้นอะแก้มก็กลับบ้านไปคุยกับเขาจับเขาคุยอย่างนี้เลยค่ะบอกมาว่า อะไรยังไงมีอีกเท่าไหร่มีอีกกี่เจ้ามีอีกกี่บาทเขามาแจกแจงเงิน หนี้สินให้แก้มฟังอ่ะมันร้องไห้ทั้งคู่เลยพี่วูดดี้คือมันเหมือนแบบคือพูดพูดตอนนี้มันอาจจะเป็นพูดที่แบบ มันผ่านมานานแล้วแต่พอมาฟังเอาจริงๆอะมันหกล้านอะ
อืม
แล้วมันเป็นหนี้มาตลอดชีวิตแล้วแก้มถามว่าทุกทุกวันอะเงินเดือนแม่ติดลบขนาดเนี้ยแม่ กินยังไงแม่ก็หมุนไปเรื่อย
แล้วเราก็ไม่รู้มาก่อน
เราไม่รู้มาก่อนพี่วูดดี้แล้วเราเจ็บตรงที่ว่าแล้วทำไมไม่บอกเราอะแล้วให้เราใช้ชีวิตอย่างนั้นทำไมถ้าแก้มรู้นะพี่วูดดี้แก้มอาจจะทำธุรกิจหรืออะไรเร็วกว่านั้นสิบเท่า
อืม คิดว่าเขาไม่บอกเพราะอะไร
เขาอยากให้เราเรียนหนังสือ
เขาอาจจะไม่อยากให้เราห่วง
ใช่เขาอยากให้เราเรียนหนังสือเขาอยากให้เราแบบมีชีวิตเป็นเด็กปกติคนนึงอะ
แล้วหลังจากนั้นไปเราก็เลยบอกกับตัวเองเลยใช่ไหมว่าเดี๋ยวฉันจะปลดหนี้แม่
คือจริงๆแก้มเรียนจบมาพี่วูดดี้แก้มอยากใช้ชีวิตแก้มอยากมีชีวิตวัยรุ่นชีวิตปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนชีวิตเฮฮาไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แต่ว่าพอมาเจอว่าแม่เป็นหนี้อ่ะ เหมือนแบบ เหมือนมันเปลี่ยนอะ
ยังไง
คือเหมือนชีวิตเป้าหมายมันเปลี่ยนไปมากๆคือ แต่ก่อนอะคืออยากจะทำงานหาเงินถ่ายรีวิวมาเอาเงินมาซื้อของอยากใช้แบรนด์เนมเหมือนเพื่อน อยากซื้อเครื่องสำอางแบบไม่ต้องเห็นมูลค่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอสุดท้ายมันมันไม่ได้อะวันนั้นนะเราตั้งสติอะไรพี่วูดดี้เฮ้ยแม่มีเราคนเดียวนะแล้วบ้านแม่เองก็ไม่ไม่มีเงินคือหมายถึงว่าเขาขายที่คือเขามีที่ของยายอะไรเงี้ยเขาขายหมดแล้วอะเพื่อมาจุนเจือครอบครัวหมดแล้วเขาเสียสละมาหมดแล้วอะคือมันโกรธไม่ลงจริงๆนะ
อืม
แล้วมันก็รู้สึกว่าไม่ได้การละเขาทำให้เราได้ขนาดนี้ทำไมเราจะทำให้เขาได้แล้วถ้าสมมติว่าคนอื่นทำได้อะทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็ตั้งเป้าตั้งสติเหมือนหันกลับมามองตัวเองว่าตอนนี้เราทำอะไรได้บ้าง เอาความรู้ที่เรามีเอาสิ่งที่เราถนัด
ปลดหนี้ให้แม่ภายในกี่ปี
สองปี
อืม
คือจริงๆเงินที่ปลดหนี้ให้แม่ค่ะมันไม่ใช่มาจาก YouTube ทั้งหมดเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมพี่วูดดี้แล้วเหมือนลูกค้าเนี่ยลูกค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขา feedback เรามาว่าขายดีมากๆที่คุณแก้มรีวิวอะไรเงี้ยแก้มกลับไปมองว่าเฮ้ยนี่มันคือโอกาสฉันแล้วถ้าฉันทำแบรนด์ของตัวเองล่ะถ้าฉันจะขายของสักอย่างอะได้ไหมเครื่องสำอางเนี่ยคือสิ่งที่เราถนัดที่สุดละแล้วตอนนั้นแก้มเป็นสิวหนักมากแก้มเนี่ยดังมาได้เพราะการแต่งหน้ากลบสิวตอนนั้นสิวเยอะจริงๆพี่วูดดี้เยอะจนแบบเยอะจนไม่มีที่จะขึ้นแล้วอะ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็คิดว่าอะถ้าเราขาย product ตัวเนี้ยรองพื้นเนี่ยหนึ่งคนนะเห็นแน่นอนว่า before after มันขายง่ายแต่ก่อนนะมันไม่มีอินฟลูเอนเซอร์ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะพี่วูดดี้มันไม่มีอะไรเลยอะเรารู้แค่ว่า ช่องของเรานี่แหละเราจะทำรีวิวจนขายให้ได้อะเราจะเอาจากความเชื่อของเราจะเอาจากความตั้งใจความพิถีพิถันเรื่องมากของเราเนี่ยผลิต product นี้ออกมาก็ออกเป็นรองพื้นออกเป็นแบรนด์โจวีน่ามันก็ทำให้เราเนี่ยมีเงินไปปลดหนี้ให้แม่
เพราะโจวีน่า
ค่ะ
แม่ได้ว่ายังไงบ้างกับความสำเร็จของโจวีน่า
คือวันที่ปลดหนี้ให้แม่วันนั้นนะคือเขาอะแก้มจำสายตาแก้มจำท่าทางจำทุกอย่างของเขาได้หมดเลยค่ะคือเขาขอบคุณอย่างเดียวเขาแทบจะไหว้เราอะพี่วูดดี้คือเขาบอกว่านี่นี่เรื่องจริงเหรอนี่เงินแม่จริงๆเหรอวันนั้นแก้มจำได้ว่าแก้มมาถอนเงินหกล้านบาทเงินสดไปให้เขาแก้มไม่โอนเพราะวันนั้นอะ แก้มอยากให้แม่จับเงินล้านคือแม่เคยพูดกับแก้มว่า ชาติเนี้ย จะได้มีวันจับเงินล้านไหมอะ คนที่มีหนี้มาตลอดชีวิตตอนนอนต้องคิดว่าพรุ่งนี้เช้าจะเอาเงินจากไหนมาตลอดชีวิตระยะเวลาสี่สิบกว่าปีอะวันนี้เขาจะไม่มีหนี้อะคือเราพอเราเห็นเรารู้สึกภูมิใจตัวเองมากแล้วเขาหอมเงินอะพี่หอมเงินถ่ายรูปกับเงินแบงค์แบงค์เงินอะแบบคือเราพอเราเห็นเรารู้สึกภูมิใจตัวเองมากอืมแบบรู้สึกว่าแม่นี่ของแม่หมดเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
ของแม่จริงๆอืมของแม่อะไรเงี้ยแม่บอกจริงเหรอแบบยิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งคือเขาก็เป็นคนตลกตลกอะไรเงี้ยเขาแบบ
อืม
จริงเหรอเขาว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าเราเก็บเงินเพื่อจะปลดหนี้ให้เขาอยู่อ่ะ
อืมอืมอืม
เขาไม่รู้จริงๆถ้าแก้มบอกว่าแก้มมีอ่ะเขาขออีก
อืม
เดี๋ยวมันจะไม่จบที่ปลายทางไงก็จะขอใช้ไปเรื่อยเขาจะเป็นคนอย่างนั้นไง
แล้ววันนี้ชีใช้เงินเป็นยัง
คือตอนวันนี้แก้มไม่สนนะว่าเขาใช้เงินเป็นไหมพี่วู้ดดี้รู้ป่ะวันนี้แก้มรู้สึกว่าแม่จะฟุ่มเฟือยอ่ะ
อืม
แม่จะทำอะไรแม่ก็ทำเลยนะวันนี้แก้มจะหาให้แม่ใช้
อืม
คือเราจะไม่มากำหนดว่าต้องกลับไปใช้เงินให้เป็น
อืม
วันนี้แก้มจะให้แม่ใช้แบบวันที่แก้มตอนเด็กที่แม่ไม่ได้สนว่าแก้มใช้เงินยังไงอ่ะ
อืมใช้ไปเลยเดี๋ยวเราจัดการเอง
เราจะหาเองหาให้เขาใช้
อืม อืม
ให้เขาสุขสบายเหมือนวันแต่ก่อนตอนเด็กที่เราเขาก็ไม่เคยบอกเรานี่ว่าเขาไม่มีเงินเราก็ยังใช้สุขสบายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะตอบแทนในสิ่งที่เขาอะ
อืม อืม
ดูแลเราดีมาตลอด
การทำธุรกิจมันไม่ใช่ต้องมีเงินอย่างเดียวเนาะมันต้องมี knowledge know how ความรู้มันไปเติมมายังไงอะแก้ม
จะบอกว่าโจวีน่าในวันที่เดี๋ยววันนี้ที่เห็นเนี่ยมันเคยตกต่ำมาก่อนแก้มไม่เคยบอกใครเลยพี่วู้ดดี้นี่รายการครั้งแรกตอนนั้นนะคะแก้มเนี่ยบริหารบริษัทแบบอยากทำอะไรทำอยากคิดอะไรสั่งอยากสั่งอะไรสั่งบริหารแบบไม่มีความรู้ไม่มีหลักการไม่มีหลักเกณฑ์ทีนี้มันเกิดปัญหาคือพนักงานเนี่ยพากันลาออกทั้งบริษัท
มันเกิดอะไรขึ้น
คือ คือด้วยความที่เป็นคนที่ทำตัวทำทุกอย่างด้วยตัวเองมาตั้งแต่แรกอะเพราะฉะนั้นพอเรามีบริษัทเราก็คิดว่าเราทำได้อะทำไมอะก็ทำเองไม่เห็นต้องจ้าง เอช อาร์ ในเมื่อเรารักลูกน้องเราก็ดูแลอย่างเงี้ย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วอะไม่ใช่ลูกน้องทุกคนจะเข้าใจเราคำสั่งอะสุดท้ายเราก็คือเป็นหัวหน้าเขาเป็นลูกน้องอะเขาไม่ได้รักเราเหมือนที่เราแบบเข้าใจแล้วทุกๆอย่างมันต้องมีขั้นมีตอนของมันซึ่งเราจะไปบุ่มบาม ด้วยความที่แก้มเป็นคนจู้จี้แบบ strict เรื่องงานอะและเป็นคนพูดตรงๆอะพี่วูดดี้มันทำให้ลูกน้องเนี่ยเกิดแบบมันต้องมีไม่พอใจอยู่แล้วอะ
อืม
พอไม่พอใจเนี่ยเขาก็จะไปลับหลังเราไปนินทาไปตั้งกลุ่มแล้วมันเป็นคนตำแหน่งใกล้ตัวแบบเลขาอย่างเงี้ย
มันก็เลยกลายมันก็เลยแพร่ไปเลยสิ
แล้วแล้วต่อหน้าเราเขารักเราพี่วูดดี้แล้ว
อืม
พอมันเกิดจุดจุดหนึ่งนะแล้วไม่ว่าเราจะรับสมัครพนักงานคนไหนเข้ามาอยู่ไม่ถึงห้าวันออกตอนนั้นแก้มงงมากคือมันรู้ก็ตอนที่คนคนนึงค่ะที่เขาอยู่ในบริษัทนั่นแหละเขาก็เหมือนเขาคงไม่รู้จะสงสารเราหรืออะไรก็ไม่รู้เนาะเขาก็มาบอกเราแบบจริงๆแล้วเนี่ยข้างหลังเราอะรู้บ้างไหมว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพอเกิดเหตุการณ์ตรงเนี้ยเกิดขึ้นวันนั้นอะด้วยความที่เราอะทำธุรกิจและเป็นคนที่เปลี่ยนคือไม่เสียเวลากับอะไรเลยอะทัศนะคนอะเป็นสิ่งที่เปลี่ยนยากที่สุดแก้มไม่อยากเสียเวลาและธุรกิจแก้มเสียเวลาไม่ได้วันนั้นแก้มเรียกเขามาคุยตัวต่อตัวทุกคนเลยว่า พี่เป็นแบบพี่แบบนี้จริงๆพี่มีเป้าหมายของพี่ที่ชัดมากๆถ้าเราอะไม่เข้าใจหรือไม่สบายใจหรือไม่มีความสุขอะเซ็นลาออกนะเดี๋ยวพี่จ้างออกจ่ายให้ชดเชยแก้มวางวางใบละ ลาออกเนี่ยตั้งข้างหน้านี้เลยแก้มตั้งถูกตำแหน่งเลยพี่บอดี้เขาก็เซ็นจริงเขาก็เอาเงินชดเชยออกไปช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วย มันแย่ไปหมดเลยอะพอเจอปัญหานั้นอะเราก็คิดว่าเงินแก้ปัญหาได้ตรงนี้แหละ เราแก้ปัญหาแบบไม่มีความรู้ไงก็
เราทำอะไร
ก็เงิน คุยกับรูบี้ว่าโอเคเงินจ้าง เอช อาร์ กันก็รับเลยค่ะ เอช อาร์ ที่เข้ามาเงินเดือนแสนหนึ่งตำแหน่ง เอช อาร์ หนึ่งแสนบาทกับพนักงานแค่ประมาณไม่ถึงยี่สิบคนด้วยความที่เราไม่มีความรู้เนี่ยพอเอาเข้าจริงอะเราคิดว่าเขาเนี่ยจะ หนึ่งแสน บาทเนี่ยจะมาแก้ปัญหาให้เราได้อะแต่พอมาถึงปุ๊บอะสุดท้ายมันแก้ปัญหาเราไม่ได้อะแล้วเราเองก็ไม่มีความรู้ที่จะไปเข้าใจว่าทำไมแก้ไม่ได้อะทำไมปัญหามันเดิมๆอีกอะทำไมพนักงานยังลาออกอยู่อะสุดท้ายเขาก็ต้องออกพอเขาออกเนี่ยตอนนั้นอะคิดแล้วว่าเราไว้ใจใครไม่ได้อีกแล้ว เราจะมาแบบใช้เงิน จ่ายนู่นนี่นั่นแบบเดิมแบบเดิมไม่ได้อีกแล้วอะหนึ่งเสียเวลาสองเสียเงินคือมันมันทำให้แก้มตรัสรู้คำประโยคนึงได้เลยว่าการที่เราจ่ายเงินกับสิ่งที่เราไม่รู้อะแพงกว่าการที่เราจ่ายเงินกับความรู้เสมอ
อืมอะไรคือสิ่งที่เราไม่รู้ก่อนหน้านี้ตอนที่เรายังไม่ได้เรียนแล้วเรามารู้เรื่องอะไรยกตัวอย่างสักหนึ่งอย่างไหมที่ตอนนั้นฉันไม่รู้แต่พอเรียนและศึกษาฉันถึงเพิ่งเก็ต
อ่ะ สำหรับแก้มคือการ มองคนวางคนให้ถูกตำแหน่งแต่ก่อนอะเขาสมัครตำแหน่งอะไรมาเราก็ให้เขาทำอันนี้ทำไม่ได้ปุ๊บออกหรือการที่เราเขามาสัมภาษณ์เราเนี่ยเราดูเขาไม่ออกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนยังไงอะไม่รู้ว่าคนแบบไหนคือคนที่เหมาะกับบริษัทเราอะเราดูคนไม่ออกเพราะเราไม่มีความรู้วันเนี้ย จากที่เราเรียนรู้ต่างๆมามันทำให้เราอะมองคนออกพอมองคนออกเนี่ยเราสามารถวางคนในตำแหน่งที่ถูกต้องได้มันทำให้เกิดการทำงานที่มันมีความสุข
อืม
ไปได้ไวทีมเวิร์ก
อืม
มันเกิดขึ้นจริงและอีกอย่างเนี่ยค่ะการบริหารงานที่แก้มเรียนรู้มานะคือไม่ใช่ว่าเราจะทำแบบเนี้ยกับทุกคนได้หมายถึงว่าแก้มจะเป็นแก้มแบบเนี้ยกับหกสิบคนได้เราต้องทีทเขาให้เหมือนกับที่เขาเป็นแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้นหมายถึงว่าเราต้องปรับเปลี่ยนไปตามความเป็นเขาด้วยอะเราต้องเรียนรู้ในพนักงานมากขึ้น
อืม อืม
เราต้องเข้าใจเขาคือบางคนอะลาป่วยสองคนลาป่วยสมมุตินะคะเราจะมาบอกว่าป่วยจริงเปล่ากับทั้งสองคนไม่ได้มันต้องขึ้นอยู่กับว่าที่ผ่านมาเขาเป็นคนยังไงด้วย
ถูกถูก
มันทำให้เราเห็นจุดบอดของบริษัทจริงๆแล้วแก้มก็มองย้อนกลับไป มันเสียใจที่จริงๆวันนั้นอ่ะคนพวกนั้นเขาอาจจะเป็นคนที่ perfect และดีมากๆสำหรับเราแล้วอะแต่เราเอาเขาไม่อยู่เนี่ยแหละคือความไม่รู้ของเราธุรกิจเนี่ยมันพลาดแล้วพลาดเลยมันไม่สามารถแบบแกขอเริ่มใหม่ได้ปะไม่ได้
อืม
ชีวิตคนก็คือชีวิตคน
สิ่งที่เราคุยมาทั้งหมดสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ปะมันมีปัญหาเยอะแต่ดูเหมือนไม่ได้พูดว่ามีปัญหาเรื่องสินค้าเลย
จะบอกว่าโจวีน่าเนี่ยทำให้แก้มปลดหนี้ให้แม่ได้คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่หลายๆคนคือแบบทำได้ยังไงแก้มอะพูดเลยว่า มันเกิดจากที่ว่า ยอดขายอะมันมันมามันทำให้มัน มันสามารถมีเงินไปปลดหนี้แม่ได้แล้วการที่ยอดขายมันเยอะอะพี่วู้ดดี้มันเกิดจากที่สินค้าต้องดีอย่างสินค้าดีเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าเราเป็นคนจู้จี้จุกจิกเป็นคน strict อะค่ะ
อืม
เรื่องสินค้าเนี่ยคือไม่ยอม
คุณโชคดีมากเลยที่คุณมีความจุกจิกจู้จี้เรื่องของคุณภาพสินค้าเพราะถ้าเกิดว่าคุณไม่จุกจิกจู้จี้เรื่องนั้นนะวันนี้แบรนด์นี้ก็เจ๊งไปแล้ว
คือด้วยความที่เราอะเป็นคนชอบสินค้าเป็นผู้บริโภคมาก่อนอะเราจะเข้าใจเลยว่าลูกค้าคาดหวังอะไรในสินค้าเราจ่ายเงินอะไรออกไปต่อให้สิบบาทยี่สิบบาทอะ เราก็คาดหวัง
อืม
เพราะฉะนั้นอะสินค้าแต่ละตัวที่จะออกมาของเราอะ มันต้องเกิดจากคุณภาพที่เรามองว่ามัน perfect จริงๆ
ตอนนี้มีกี่ตัวและตัวที่ตัวที่ปังที่สุดปีนี้คืออะไร
ตอนนี้มีเยอะมากๆคือรองพื้นตัวนี้เพิ่งหมดไปขายหมดไปแล้วฟองน้ำมีขายอยู่แปรงแต่งหน้ากำลังจะขายในเดือนเดือนนี้พฤศจิกาเดือนหน้าธันวาค่ะจะมีรองพื้นตัวใหม่ฟองน้ำตัวใหม่แล้วก็แป้งฝุ่นตัวใหม่
อืม
คือคิดว่า สามตัวเนี้ย จะมาชูโรงมากแน่นอนแต่ที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นกระแสตอนนี้มากๆคือ cushion พี่วู้ดดี้ปกติ cushion ในมุมมองของ คนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมองว่า cushion เกาหลี glow ฉ่ำสามสีส่วนใหญ่แบรนด์ออกประมาณนี้แต่แก้มเนี่ยออกมาหกหกสีเพราะเรามองถึงความเป็นจริงของผู้บริโภคว่าคนเรามันผิวมันไม่เหมือนกันอะแล้วคนไทยอะผิวเราไม่ได้ขาวมันมีทุกเฉดและอยากมีเป็นแบรนด์คนไทยที่ต่อไปนี้คนไทยไม่ต้องไปซื้อของเกาหลีอะ
อืม
และอย่างบ้านเมืองเมืองบ้านเมืองเราอากาศไม่เหมือนเขา
อืม
หนึ่งมันต้องผิวสวยเหมือนที่เราอยากได้ใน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  cushion ของเกาหลีใช่ไหมแต่สิ่งที่แตกต่างคือติดทนกับคุมมันอันนี้คือเรามั่นใจมากๆว่า คนที่ชอบทุกวันนี้อยู่อะเพราะว่าจุดเด่นสองตัวนี้แหละ
ติดทนกับ
คุมมัน
คุมมัน
อยู่ใน cushion
อืมติดตามที่ช่องทางไหนได้ยังไงบ้างเอ่ย
มีขายที่ที่หน้าร้านก็คือมี EVEANDBOY Beautrium ทุกสาขา
ครับ
Capital C มีคอนวีคือตอนนี้หน้าร้านที่เป็นพวก beauty อะไอ้ลงออฟไลน์แทบจะทุกที่ละ
ช่องทางอื่นๆออนไลน์เนี่ยขายขายที่ไหนบ้างครับ
ตอนนี้แก้มมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองละของบริษัทเลยก็คือมีเป็น แก้มกี้ channel dot com อันนี้คือเข้าไปปุ๊บนะคะก็จะมีแบบทุกแบรนด์เลยตอนนี้แก้มมีจริงๆแก้มมีอีกแบรนด์ด้วยคือแบรนด์อวีนาเป็นแบรนด์สกินแคร์โจวีน่าเนี่ยก็คืออีกแบรนด์นึงเป็นเครื่องสำอางเนาะที่เราคุ้นหูกันมาแต่ว่าอีกแบรนด์นึงคืออวีน่าที่เพิ่งเปิดไป
ครับ อืม
แล้วก็ในนั้นก็จะมีฝั่งของ YouTube คือมีทุก community ของแก้มเลยที่เว็บไซต์ แก้มกี้ channel dot com หรือถ้าจะสั่งซื้อออนไลน์อย่างเดียวเลยก็คือแบบตั้งใจจะไปซื้อเลยก็เข้าตาม ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ ไลน์ แอด แอด Jovina หรือ Avina ก็ แอด Avina อะไรเงี้ยค่ะมี
อืม
TikTok มี ไอ จี มี Facebook หน้าเพจ แต่จะบอกว่าในเว็บไซต์เนี่ยจะมีพวกโปรโมชั่นนะเยอะกว่าชาวบ้านเขาใช่
อืม รอ ถ้าอยากได้โปรแรงก็ต้องไปที่เว็บไซต์
ก็เข้าเว็บไซต์เลยใช่ค่ะ
นะครับ พูดถึงรูบี้หน่อยดีกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณมาตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กี่ปีแล้วนะ
ประมาณเก้าปีสิบปีได้แล้ว แฟนคนแรกเลยค่ะ
อยู่ในทุกช่วงชีวิตของเราเลย
ทุกช่วงชีวิตเลย
เขา support เรายังไงบ้าง
รูบี้เป็นคนที่คบกับเรามาเนี่ยเป็นเหมือนคู่ชีวิตที่เป็นเราไปแล้วอะเหมือนใช้คำว่าเป็นคนเคียงข้างที่เคียงข้างจริงๆ
อืม
คือถ้าถ้าใครดูคลิปจะรู้ว่าอ่ะเขาไม่ใช่คนหวานนะ เขาไม่ใช่คนแบบเลี่ยนๆไม่ใช่คนบอกรักเลยนะ แต่เขาเป็นคนที่อยู่ข้างๆเราไม่ว่าเราจะเจออะไรก็ตาม เขาจะอยู่ตรงเนี้ยตลอด เขารู้ว่าเราเป็นหนี้รู้ว่าเราจน รู้ว่าเราไม่มีเงินอะไรเงี้ยมาตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ไม่เคยหนีไปไหน
แต่งงานกันยัง
ยังค่ะ
วางแผนไหม
คือหลายๆคนเนี่ยเชียร์มากๆ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ระบบหรือธุรกิจของเราอ่ะมันมีเป้าที่ใหญ่มากๆ คือแก้มจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้พี่วูดดี้
นั่นคือเป้าคุณเลย
เป้า
ไอ พี โอ
ใช่ ทีเนี้ยเราสองคนอ่ะคือคุยกันแล้วนะคะว่าโอเคเราจะทำกันให้ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะในแต่ละวันของเราอ่ะชีวิตของเราสองคนหรือบทสนทนาของเราอ่ะจะมีแต่เรื่องงานเป็นหลัก คือเรื่องครอบครัวแต่งงานมีลูกอ่ะคือจะพูดว่าไม่เคยคิดก็ไม่ได้ แต่มันไม่เคยคุยกันเลยมากกว่า
อืมเพราะวันนี้พี่กำลังฟังเรื่องราวของบุคคลที่เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนใครเลยนะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบอะไรวะ ทำไมมันต้องเจออีกแล้ววะ อะไรวะทำไมมันมีแต่ปัญหาวะแบบพี่ขอบคุณคุณมากนะเพราะว่านี่คือตัวอย่างคนที่แบบเปิดไปก็มีแต่ปัญหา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 แต่คุณก็ยังมุ่งมั่นในการที่จะเดินหน้าต่อเดินไปเรื่อยๆแล้วก็มีความตั้งใจที่จะปรับแก้ตัวเองแล้วก็เห็นว่าฉันแหละคือปัญหาที่ต้องปรับแก้และไม่ได้มองว่าโลกคือปัญหา แต่ฉันคือปัญหาที่ฉันสามารถจัดการได้
ใช่ คือ คือมองว่าสุดท้ายแล้วคนเราเกิดมา มันจะมาแบบกลัว กลัวที่จะเติบโต กลัวที่จะก้าวอ่ะ มันก็อยู่ที่เดิม คือถ้าวันนี้เราไม่กล้า แล้ววันไหนเราจะกล้า